อยู่ข้างหลังแล้วไม่เป็นไร
ดูข้างหลังก็ได้
อันนี้หันมา อ้ำครับหันมาหน่อยครับ
น่ารัก
น่ารักมาก
โอ้ยน่ารัก โคตรน่ารัก
ใส่ก็น่ารักด้วย
ใช่ ยิ้มหวานด้วย
เหนื่อยแล้วนั่งสาก
ทำงานถึงเช้า ถ่ายMV ไอ
สางที่นั่งหลับที่ตาบอกคลิปแต่งหน้าให้นั่งหลับ
เออ
เหนื่อยนะ
ไม่ทำไมทุกเรื่องเลย โอ้ยใส่เสื้อลายแล้วนะ
แม่ไม่ได้มา
ปิดภาพเลยแม่อยู่ข้างหน้าไง มาทุกครั้งเลย
เหรอ
ดีใจก็เป็นแฟนของตัวเอง เดี๋ยวจะพูดอะไรก่อนนะคะพูดเลยนะคะก่อนที่เรา
อันถ่ายรูปไหม
ตามได้นะ
ฮะมองกล้องนะ หนึ่งสอง มองกล้องหน่อยค่ะ หนึ่งสอง โอเคอีกทีหนึ่งไม่มองกล้องพี่เลยเนาะ
แบบนี้จากเราเขียนคนละ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ว่าเทอร์มินอล21อโศก ติดตามกันไว้นะคะที่หนึ่งครั้งค่ะเทอร์มินอลแล้วก็เลข2ได้เป็นเทอร์มินอล21อโศกของแท้แฟนเพจแล้วก็มี 1.2 ล้านการติดตามด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกิจกรรมดีๆได้ เราจะเราอะไร มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ค่ะภายในงานของเรานะคะอยู่
ระวัง